นี่ค่ะ <laughs> ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต้มแรกนี่ค่ะ โอ้หมานเลยนะคะ <sighs> นี่ค่ะ นี่ ปลาช่อนไซส์งามๆ นี่เลยค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะนะทุกท่านค่ะ วันนี้จะพามาทงปลานะคะ นี่ เบ็ดมีทั้งหมดสิบคันนะคะ แล้วก็เหยื่อไส้เดือนค่ะ นี่ค่ะ หมายก็คือตรงนี้นะคะ น้ำท่วมเลย ก็ หมายที่ไม่เคยดักปลาไหลนะคะ เพราะว่าฝนตกติดต่อกันสองวัน สองวันสองคืน น้ำท่วมหนานี้เลยนะคะ นู่นค่ะ เดี๋ยวจะปักตรงนี้เลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ขอตัวไปปักให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปักเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าค่ะ ดูดูค่ะ นี่น้ำมันไหลนะคะ น้ำน้ำไหลอยู่ตรงนี้เลย มาดูคันนี้กัน อยู่หรือเปล่าตะกี้เห็นเนิบเนิบโอ้นั่นค่ะนั่นค่ะ มีตัวค่ะ มีตัว ปลาอะไรเอ่ย โห โอ้โหนั่นค่ะ อืม ดูนะคะ ดูกันเลยค่ะ ดูกันเลยค่ะ อืม มาแล้วนะคะ แต้มแรกของเรา นี่ค่ะ <laughs> ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต้มแรกนี่ค่ะ โอ้หมานเลยนะคะ <sighs> นี่ค่ะ นี่ ปลาช่อนไซส์งามๆ นี่เลยค่ะ โห สวยมากค่ะ เดี๋ยวขอเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใสสวยเลยนะคะ โอ้โหหมานหมานหมานได้แล้วค่ะ ไปค่ะ ไปดูคันต่อไปเลยค่ะ มาค่ะ มาดูคันนี้กันว่ามีหรือเปล่าเหยื่อหมดอีกแล้วมั้ง โอ้โห มาค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยผมก็คุณธงไว้นะ
ใช่
รอยเตียนๆนะแล้วเบ็ดหายไปไหน วางของก่อนแล้วลองไปงมดู นี่ตรงเนี้ย เจอไหม อย่าเพิ่งลงไปไกลนะไง ดูแถวๆที่คุณปักก่อนนี่ เป็นอะไรมาเดี๋ยวผมดูให้ก็ได้มา เอา ถือกล้อง อันตราย ไอ้ไหลหายมั่ง ดูเว้ย ไม่ว่ามันหายไปไหน ดูคัน อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ โค้งเลย
โค้ง
อุ้ยเอ๊ะเหรอวะ
อะไรอะ
มีตัวอยู่ผมรู้เป็นอะไร
<laughs> ทำไมหนูตกใจหมดเลย
มันลื่นๆนะ ลื่นๆนะ คืออะไร ลุ้นกันก่อน ว้าวมีตัวเย่เนี่ย โอ้โห ได้สวยเลยอ่ะ เจ้าของ รับไป ดูตัวเบลอเลย รู้จะเป็นหรือจะตาย
มาแล้วนะคะ แต้มที่สองนะคะ ปลาไหลค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพรุ่งนี้เช้ากันดีกว่านะคะ ไปค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ถึงเวลามากู้เบ็ดกันแล้วนะคะ เรามาดูหลังแรกกันเลยค่ะ อุ๊ย หลังแรกก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ หลังที่สองอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่มี <laughs> หลังนี้จมเลยนะคะ อืม ติดยา อุ้ยยา ผันกอหญ้า ไปต่อค่ะ หกกันค่ะ จะมีอะไรติดหรือเปล่า โอ้ดู เบ็ดโค้งลงเลยค่ะ ดูนะคะ ดูสิคะ ดูค่ะ อืมค่ะ ไม่รู้ติดหรือเปล่าอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ ติดหรือเปล่า ยังอยู่หรือเปล่า โอ้ย ไม่อยู่ค่ะ คันเบ็ดโค้งเลยนะคะ แต่ไม่อยู่ มาดูคันสุดท้ายกันนะคะ เหยื่อไม่หมดค่ะ โอ้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่บ้าน นี่ค่ะ เรามาสรุปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มีปลาช่อนหนึ่งตัว แล้วก็มีปลาไหลหนึ่งตัว อันนี้ของตอนกลางคืนนะคะ นี่ ตัวใหญ่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ